สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้านายชาแนลอีกแล้วนะครับผม วันนี้ น้านายชาแนล ก็ได้สั่ง พริก ขี้หนูสวนนะครับ มาเพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งพันต้นนะครับ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วหนึ่งพันต้นนะครับ กับ มะเขือพวงก็ลงไปก่อนแล้ว เก็บผลผลิตขายได้แล้วประมาณสามร้อยต้น แล้วก็ ปลูกเพิ่มพร้อมกับพริกขี้หนูสวน รุ่นก่อนนั้นอีก เจ็ดร้อยต้น ก็เป็น มะเขือพวงหนึ่งพันต้นกับอีก พริกที่ปลูกไว้ก่อนแล้วอีกหนึ่งพันต้นนะครับ ครั้งนี้ก็ปลูกเพิ่มอีก หนึ่งพันต้นนะครับผม ก็สรุปยอดแล้วก็ตอนนี้ อ่า มะเขือหนึ่งพันต้นกับ พริกขี้หนูสวน สองพันต้น นะครับ นี่คือพริกขี้หนูสวน เดินทางมาถึงเมื่อวานนี้นะครับ ต้นสวยมากนะครับ ต้นสวยจริง นะครับ ก็เป็น รายได้อีกทางหนึ่ง ในการทำเกษตรกรนะครับ เมื่อวานนี้ก็ให้พี่น้องชาววังปลา ปลูกคนละ หนึ่งร้อยต้นบ้างสองร้อยต้นสามร้อยต้นบ้างอะไรนะครับ ว่า เขาก็จะได้มีรายได้เสริมนะครับผม นู่นครับมะเขืออยู่ฝั่งนู้นที่เก็บผลผลิตไปแล้ว วันนั้นเก็บได้ประมาณ เจ็ดสิบกิโลนะครับ นี่ก็ลง ปลูกถั่วอีกนะครับ นี่ก็กำลังให้ แม่ยายปลูกเสริม อีกทีหนึ่งเพราะว่า ช่วงนี้ฝนมันตกหนักเนาะน้ำมันก็ไหล ขังบ้าง ตายบ้างเราก็ปลูกเสริมไป นะครับแต่ก็ได้ได้อยู่นะครับประมาณ สองพันต้น นะครับ แนะนำ เอฟ ซี ครับแนะนำ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะ มีอาชีพเสริมมีรายได้ตลอดปีนะครับ ทำเกษตรพอเพียงครับ อยู่กับเราได้อย่างยั่งยืนนะครับผม นี่ครับแถวที่ เราปลูกไปก่อนแล้วนะครับไปถึงนู้นเลยไปถึงสุดนู้นเลยครับ นี่เดี๋ยววันนี้น้านายชาแนลก็จะจะขุดหลุมนะครับ จะขุดหลุมแผนกขุดหลุม เดี๋ยวภรรยากับแม่ยายแกจะเป็นคนปลูกนะครับ วันนี้ก็คงจะออกกำลังกายทั้งวันนะครับผม ก็ดีครับดีมากๆเลย เมื่อวานก็ไปขนดิน ได้สองเที่ยว มาอยู่ที่นี่ได้ออกกำลังกายทุกวันนะครับ ดีมากๆเลย เนื่องจากว่าน้านายชาแนลอ้วนนะครับอยากจะ ลดความอ้วน โดยการ ทำงานหนักนะครับแล้วก็ควบคุมอาหาร นะครับผม เอาละถ้ายังไงก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับน้านายชาแนลทุก ด้วยครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง เมื่อกี้ก็ให้ดูแล้วแหละแต่ว่า ถ่ายไม่นานเนาะนี่ ต้นอวบมาก สวยงามนะครับผม เอาละครับผมสวัสดีครับ